สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีครับ
หอยมุกติดโซ่
ครับ มันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับกล่องแพ็ค ครับ นะครับ
มุกนี่นะครับด้านหลัง เป็นอย่างนี้นะครับ
ตอนแกะตอนแกะครับ นี่ครับ แกะฝาออกมาอย่างนี้
ฉี่เหรอ
ก็แกะ นี้ ต้องฉีกเท่านั้นนะครับ เพราะว่า
มันแกะไม่ออกครับ
ครับแกะไม่ออก ถ้าจะไม่ฉีกมันก็ไม่ออก ครับแล้วก็แพ็ค
แล้วก็อันอีกอันหนึ่งนะครับ
ก็จะใส่ ไข่มุกลงไปในนี้ครับ อันนี้จะออกมาเป็นหอยนะครับ เราต้องเอามุกมันออกนะครับ
มุกจะเป็นสีเขียว สีส้ม สีแดง สีชมพู หรือไม่ก็ สีเหลืองนะครับโอเคเรามาดู
อืม ก็ อืม มันน่ากินจัง เนี่ย
Yeah!
พี่คุณแงะเอา
อ้าว
พี่เป็นคนแงะสิ ใส่มุกนะครับ
มันมีอีก
เราต้อง วางอันนี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง แงะแงะอันนี้นะครับแงะสามอันนี้หนึ่งสองสาม ออกมา นี่ก็คือตอนตอนใส่ไข่มุกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ออกมา
สวยมาก
เติมแล้วตอนวิธีใส่อะครับเราต้องใส่เข้าไปในรูนี้นะครับเข้าไปฟึบเพราะว่ามันเข้าง่ายดีครับมันเข้าง่ายครับ ไม่ใช่ว่ามันเข้าไม่ง่ายนะครับมันง่ายมาก มันก็แค่ใส่เข้าไปนะครับ
แต่สำหรับผมยากมากเลยครับ
แล้วก็ตอนวิธีใส่คนนี้จะใส่ให้ดูนะครับ
ใส่อะไร
นี่ครับมันจะเล็กมากนะครับ
นี่
มันจะเล็กนะครับ
ครับ
มันจะเล็กมากเลยครับ เห็นไหมครับมันจะเล็กหน่อย เล็กหน่อยครับ มันต้องเอาไว้เหมือนเอาไว้สำหรับแบบนี้ครับแม่ก็เริ่มเริ่มยังครับ
มุก มุกอยู่นี่
วิธีการใส่นะครับ เราต้องทำมัน
งั้นรัดคอ
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แค่นี้นะครับมันหล่นนะครับ
ไม่ยอมมาเลยเหรอ